สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับรวมถึงพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับคลิปนี้นะครับผมเจอกันนะครับกับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับพี่ๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับพี่ๆเนาะเหมือนเหมือนโดนปิดกั้นนะครับเพราะว่ามีพี่ๆคอมเมนต์มาถามว่าทำไมแอดไม่ลงลาวพัฒนาทดแทนนะครับทั้งๆเอ้ยลาวพัฒนานะครับทั้งๆที่ผม ทั้งที่ผมเนี่ยลงไปตั้งแต่ตั้งแต่วัน เขาเรียกว่าก่อนวันหวยออกก็คือเย็นวันอังคารเนาะผมลงไปตั้งแต่เย็นวันอังคารนะครับพี่ๆแต่ว่าพี่ๆมาดูในวันพุธเนี่ยไม่เห็นแนวทางเนาะผมก็แปลกเหมือนกันนะครับพี่ๆรวมถึงยอดวิวด้วยวันนี้ก็ปกติก็จะเยอะกว่ากว่านะครับแต่วันนี้รู้สึกว่าน้อยนะครับพี่ๆเนาะน่าจะโดนปิดกั้นนะครับ แล้ววันนี้แนวทางเราก็เข้ามาเน้นๆตรงๆด้วยนะครับพี่ๆเนาะน่าเสียดายนะครับท่านใดที่ไม่ได้ไม่ได้ติดตามนะครับผม ก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะครับพี่ๆเนาะ ผมให้ศูนย์กับห้านะครับงวดนี้นะครับ ผลที่ออกนะครับเลขชุดหกตัวสาม หก ศูนย์ เจ็ด สอง สอง ศูนย์ สาม หกเลขล่างชุดหกตัวศูนย์ เจ็ดเลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวเจ็ด สอง สองเนาะมาเลขหามอีกแล้วนะครับ ของเรานะครับพี่ๆเนาะท่านใดเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์ เจ็ดตรงๆเน้นๆนะครับผม เนี่ย ส่วนท่านใด เอาห้าไปวิ่งไปรูดไม่มานะครับขออภัยด้วยเนาะ ส่วนเจ็ดสองเนี่ยนะครับพี่ๆเนาะอืมนะครับ ถ้าเกิดเป็น ไม่ได้อีกนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นสอง เจ็ด สองก็ไม่ได้อีกนะครับเราไม่มาตัวเจาะเนาะก็ท่านใดนะครับวิ่งรูดที่ศูนย์ยินดียินดีด้วยนะครับ ส่วนแนวทางในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับพี่ๆเดี๋ยวเราเรามารับชมกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเพราะว่าการกดไลค์กดแชร์เนี่ยเป็นการเปิดการมองเห็นเนาะเพื่อให้คลิปเขาเรียกว่าให้คลิปเปิดการมองเห็นนะครับพี่ๆก็ฝากพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ลาวพัฒนานะครับวันศุกร์ผมให้ไปที่เลขหก อืมลืมไปว่าผมซื้อปากกามาใหม่แล้วเนาะ นะครับ ผมให้ไปที่เลขหก เลขสี่ เลขสาม เลขหนึ่ง เลขศูนย์ เลขเจ็ด นะครับ สาม ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ มาดูในตัวประกบคู่นะครับ หก หนึ่ง หก สาม หก เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สามนะครับ สามตัวผมให้ไปที่สี่ หก หนึ่ง หก สี่ สามนะครับ สี่ หก หนึ่ง หก สี่ สาม ตัวเน้นตัวเจาะ ก็จะเป็นที่หกหนึ่งนะครับแล้วก็สี่สาม หกสามนะครับเด่นตารางนะครับผมให้ไปที่เลขหกแล้วก็เลขสี่นะครับเด่นตารางวันวันศุกร์ที่ยี่สิบสองนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับพี่ๆวันศุกร์ วิ่งลูดเม็ดเดียวนะครับผมให้ไปที่เลขหก นะครับให้ไปที่เลขหก นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับกับแนวทาง ที่แอดวางให้นะครับพี่ๆลาวพัฒนานะครับวันที่ ยี่สิบสอง นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ